สำหรับท่านผู้สูงอายุที่เริ่มมีอายุมากขึ้นมากขึ้น แน่นอนฟันท่านก็จะเริ่มร่วงทีละอันสองอันสามอัน หลายคนนะครับที่อายุหกสิบแล้วเนี่ยฟันมีไม่ครบแล้วครับ การที่ท่านได้ไปใช้ฟันปลอม หลายคนก็ใช้ หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่ท่าน การใช้ฟันปลอมกับฟันจริงเนี่ยมันไม่สนุกครับ มันกินอะไรก็ไม่อร่อย มันเหมือนกับฟันเป็นฟันปลอมทั้งปากแล้ว ทำให้สุขภาพไม่ดี หลายคนที่กินอาหารไม่ได้ น้ำหนักผู้สู้ผอมลง ก็จะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายน้อยลง กำลังวังชาที่จะทำงานใช้ชีวิตเที่ยวหาความสุขต่างๆ ท่านก็จะหมดสภาพไปเลยครับ ถ้าท่านไม่รักษาฟัน มันลามไปจนถึงสุขภาพของท่านนั่นเองครับ ท่านต้องหาวิธีว่าทำยังไงไม่ให้มันร่วงต่อ นั่นคือท่านต้องเข้าใจแล้วก็รู้วิธีในการป้องกันไม่ให้ฟันผุ ฟันร่วง หรือเกิดแมงกินฟันจนฟันต้องเสียหายไปตลอดเวลา หรือไม่ให้ฟันโยก การใช้ ยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean ที่มีกานพลูเป็นตัวยาหลักเนี่ย มันจะหยุดขบวนการทั้งหมดของการฟันผุ ฟันร่วง ฟันโยก แล้วก็มีปัญหา หลายท่านที่ใช้ฟันปลอมบางส่วนเนี่ย ท่านต้องใช้ InterClean ที่เป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ในการรักษาฟันที่เหลืออยู่นะครับ ให้มันอยู่ยงคงกระพันกับตัวท่านไปตลอด ไม่ผุไม่ร่วงไม่เสียหายอีก ถ้าท่านไม่ใช้วิธี ด้วยการใช้น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร InterClean ที่มีน้ำยาของกานพลูเนี่ย ฟันท่านก็จะร่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหมดปากครับ เพราะว่าท่านไม่ได้เจอน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรชั้นดีแบบ InterClean ที่จะช่วยดูแลให้ ไม่ให้มันร่วงนั่นเอง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสินค้าดีๆ แบบนี้วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ จริงๆค่ะ หนึ่งขวดนะคะ ปกติราคา สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้คุณผู้ชมรับไปเลย สาม แถม สอง คือคุณผู้ชมจ่ายเงินเพียงแค่ สาม ขวดเท่านั้นแถมอีก สอง ขวดในราคาเพียง หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะราคาดีมากๆดังนั้นสั่งซื้อเข้ามาเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวมีชุดทดลองกันด้วยนะครับซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดในราคาเจ็ดร้อยบาทเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะสั่งจองสั่งซื้อกันได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างณตอนนี้นั่นเองครับและสำหรับวันนี้ครับรายการ ห้า เช้าเมาส์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ